หลังจากเก็บเห็ดมาแล้ว <laughs> มีของแถมกับกุหลาบงามๆนะพี่น้อง วันที่ 14 ตุลาคม ครบรอบ 20 ปีแต่งงาน <laughs> ขอบคุณที่ยังรัก ขอบคุณที่ยังใส่ใจ ขอบคุณที่ยังมีกันและกัน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับดอกไม้งามๆ มันบ่ 99 ดอกเด้อพี่น้อง จักดอกนี่ <laughs> ขอบคุณที่ยังมีใจให้กัน ขอบคุณที่ยังรักกัน <laughs> อันนี้คือของแถม ของแถม ของแถมพี่น้อง 14 ตุลาคมครบรอบ 20 ปีแต่งงาน <laughs> ของยายกลมฝรั่งเศส จูมาแต่งงานกัน 20 ปี <laughs> ขอบคุณที่เรายังรัก ขอบคุณที่เจอรัก <laughs> งามบ่พี่น้องดอกไม้ มีจักดอก ได้จักดอก บ่ได้จักดอกพี่น้อง <laughs> ได้ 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 รีวิว รีวิวกุหลาบของขวัญครบรอบวันแต่งงาน 20 ปี <laughs> อยู่จนเหี่ยว อยู่จนเฒ่าเนาะพี่น้อง ครบรอบวันแต่งงาน <laughs> บ่มีหยังหลายพี่น้อง โมเมนต์นี้คืออยากนำเสนอ นำเสนอคือว่า ครบรอบวันแต่งงาน 20 ปีที่อยู่ฝรั่งเศส <laughs> ไม่ใช่ 20 ปี คือครบรอบวันแต่งงาน 22 ปีที่มาอยู่ฝรั่งเศส ก่อนแต่งก็ต้องเรียนรู้กันแม่นบ่พี่น้อง เจอแรกรัก ไม่รู้ว่ารักแรกหรือว่าเขารักเรานะ <laughs> เจอรักแรกแต่งเลย <laughs> เขาได้แต่งนะ จากหนุ่มโสด <laughs> คุณชายวิศวกร <laughs> มาเจอยายกลม มาจากดำนาแหละปี้ๆ เจอรักแรก <laughs> รอยยิ้ม <laughs> รักแรกที่ได้เจอคือเธอและฉัน <laughs> ว่าซั่นละ ว่าซั่นละ ปานละซั่นละพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง บ่มีหยังหลาย โมเมนต์นี้คือโมเมนต์อยากบอกว่า ความจริงที่ได้รักอะเนาะ <laughs> สุขใจนักที่มีเธอเนาะ <laughs> ขอแค่ได้รักก็สุขใจเนาะพี่น้อง <laughs> โมเมนต์ โมเมนต์ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าจังซั่นจังซี้เด้อ มื้อนี้ครบรอบวันแต่งงาน 20 ปี ครบรอบวันแต่งงาน 14 ตุลาคม <laughs> ได้ของขวัญคืออะไร ดอกกุหลาบ <laughs> จูจูจู พี่น้อง จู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  เว้าหลายยายห่าง